สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องบ้านๆเกษตรชาวบ้านจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพามาดูวิธีการตัดแต่งแอ้นะคะ หลายคนถามมานะคะว่าแอ้ที่เราหักมาเป็นแอ้ฝักไหนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแอ้ฝัก2เป็นข้าวโพดหวาน1,059นะคะ ฝักของเขาเนี่ยจะเป็นฝักที่2นะคะ ที่เราหักมา ตัวนี้ก็กำลังสวยเลยนะคะกำลังอวบเลยนะคะ ก็จะพามาดูนะคะ เราจะตัดในส่วนของ ตัว ก้นนะคะก้นข้าวโพดตรงนี้นะคะแหลมๆตรงนี้เราจะตัดออกนะคะ เพื่อเวลาที่เราแพ็คถุงเนี่ยจะได้สวยงามแล้วก็จะไม่ได้ไม่ทิ่มถุงเราด้วยนะคะพอตัดออกมาแล้วแอ้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะเป็นลักษณะนี้คือเตรียมการแพ็คพร้อมที่จะแพ็คแล้ว แบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ อันนี้แม่กำลังทำการตัดแต่งอยู่นะคะ ตัดแต่งเสร็จเราก็จะเตรียมแพ็คนะคะ แม่ลองปอกให้ดูหน่อยหนึ่งฝัก ว่าด้านในสวยขนาดไหน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว
ฮะ
อันนี้เป็นแอ้ข้าวโพดหวานนะคะ แอ้ข้าวโพดหวาน59นะคะ1,059นี่นะคะอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะเตรียมแพ็คนะคะ ส่งลูกค้าตลาดตอนเช้านะคะ สวยเลยนะคะ เมล็ดเต็มสีเหลืองสวยฝักยาวนะคะ
มันไม่ใช่
เดี๋ยวขอดูหน่อย
มันเหลือมายุ่งนะครับ
นี่นะคะ ก็จะเป็นนี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นแอ้นะคะ ที่เราจะนำแพ็คใส่ถุง ฝักสวยเลยนะคะ ก็สำหรับเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่มีการตัดแต่งเอาข้าวโพดหวานออกนะคะ แอ้อย่าทิ้งนะคะ เราเอาไปสร้างเป็นมูลค่านะคะ ตอนนี้ราคาแอ้อยู่ที่ประมาณถุงละ 50-60 บาทนะคะ แล้วแต่ ว่าตลาดจะขายราคาไหนอีกทีหนึ่งนะคะ หน้าสวนก็จะอยู่ที่ประมาณ 50-60 บาทนะคะสำหรับกองนี้แอ้กองนี้เป็นการตัดแต่งเอาก้นออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแพ็คกันช่วงบ่ายนะคะ เพื่อเตรียมส่งตอนเช้า อย่าลืมนะคะ แปลงไหนที่ทำการ ตัดหักแอ้แล้วนะคะ อย่าทิ้งนะคะ เก็บไว้เพื่อสร้างรายได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ หรือว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ครั้งหน้าแล้วพบกันใหม่เรื่องบ้านๆเกษตรชาวบ้านจ้า